นี่คารี่คารี่ เอาไม่ได้คิว เอาให้ชิบหายมาสองว่ะ นี่เกนเจอร์เกนเจอร์เกนเจอร์มาดิมาดิเขาเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกขอทักทายหน่อยนะ เรียบร้อยอันกูเฮ้ยเกนเจอร์เกนเจอร์เกนเจอร์ โอ้โหชิบหายแล้วเกือบโดนฟังโก้จับแล้วเมื่อกี้ โอ้โหอาจารย์โกโจยิง
I am vengeance incarnate.
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ เกม Mobile Legends นะฮะ โอ้หายไปนานเลยนะครับสำหรับ Moskov นะ วันนี้เราก็มาดันแรงกันเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมครับผม แมตช์นี้น่าจะตึงพอควรนะครับเพราะว่ามีโกโจซาโตรุด้วยนะครับผม คารี่มันหายไปไหนวะ คารี่ไม่มาเคลียร์ creep อะ ตรงกลางเขากำลังแย่ง buff กันเมามันเลยครับ ขอไปแจมด้วยคนนะครับ สวัสดีท่านสมาชิก อ๋อไปได้หมดแล้ววะ ไม่มีเว้ยกลับก่อน ไปฟาร์มไปฟาร์มครับเพื่อนสั่งให้ไปฟาร์มแล้ว คารี่มันมาแล้วชุบ เคลียร์เลนก่อนแป๊บนึง คารี่เข้าไปช่วยทีมข้างล่างนู่นว่ะ ตรงกลางเขากำลัง fight กันเมามันตอนนี้เราขอเลเวลสี่ก่อนฮะ รีบเคลียร์รีบเคลียร์ โอ้โห เฮ้ยคารี่มันกำลังมาครับดักดักฆ่าดักฆ่า มันมาแถวนี้นี่นี่นี่ จุ๊บ โอ้เย่เรียบร้อยอู้อู้ damage แรงวะ โอเคครับผมได้หนึ่ง kill นัวๆฮะ ฟังกู้เขาก็ป่วนคนอื่นอยู่นะดีที่ไม่มาป่วนเรานะครับ เคลียร์ creep เคลียร์ creep เอาให้รวยฟาร์มครับผม เราเป็นนักยิงเราต้อง save ชีวิตนะครับ บูมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวเสียทองนะฮะ ฟาร์มช้าจังเว้ยโอเคได้ item มาแล้ว ต่อไปเราก็จะได้รองเท้าอุ้ย อู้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 อุ้ย damage เอ้าเลือดเกือบหมดเลยอะไรวะเนี่ย ทำไม damage มันแรงจังเลย ต้นเกมนี้มันน่าไม่น่าจะสู้เข้าไปแล้ว โอ้โหเกนเจอร์มารัวๆอือหือค่าสองมาแล้ว โอเคโอเคสวยสวยสวย คารี่ไปไหนแล้ววะ เกนเจอร์มาโหดนะครับเนี่ยเกนเจอร์มาแรงว่ะ รีบเคลียร์รีบเคลียร์คลิป เฮ้ยคาริเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน จุ๊บ มันจะรีบไปไหนวะเกมเพิ่งเริ่มเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มันมารวมกันตรงนี้แล้ววะอู้โกโจ เจออาจารย์โกโจเนี่ย ยิงไกลนะยิงไกล เฮ้ยแทงโดนดึงไปแล้ว เราก็ร่วมวงอีกครับทั้งนั้นอ่ะ นี่คารี่คารี่ เอาไม่ได้คิว โอเคไม่เป็นไรครับโกโจโกโจ ไปชิบหายแล้วอุ้ย อาจารย์โกโจเขามี flicker ว่ะคุณ โอ้โหโกโจแรงมาก อือหือโกโจ โอเคลันสล็อตคิวแล้ว ดวลกับโกโจซาโตรุนั่นน่ะ ตายหรือเปล่าไม่รู้ลันสล็อต ลันสล็อต shutdown เรียบร้อยครับ อาจารย์โกโจโหดจัด ยิงไอตีเคลียร์ creep ก่อน เนี่ยยิงก็ดึงดิครับ ดึงดิจุ๊กอุ้ยโอ้ชิบหายแล้วไม่ โอ้โห โอ้เกือบโดน ulti โกโจเขาแล้วเมื่อกี้ ฟาร์มก่อนครับฟาร์มก่อนจะรีบไปไหนวะ ตายไปคิวหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะตายมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเป็นนักยิงนะฮะ เป็นนักยิงก็ต้องปลอดแหกเข้าไว้ครับ เอาแทงโดนเอาไปอีกแล้ว ไหนไหนไหนใครดึงเมื่อกี้ใครดึงเข้ามาเลย หมอคาริตายเรียบร้อยอุ้ยโกโจไปแล้วโอ้โห ยิงมาไกลจังวะ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โกโจยิงมาแล้วมาแทงแทง เอาให้ชิบหายมาสองว่ะ นี่เกนเจอร์เกนเจอร์เกนเจอร์มาดิมาดิมาดิ โกโจมาอีกแล้วเว้ยมันมาแต่เรียนนี้วะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนเรียบร้อย Killing Spree มาดิโกโจโกโจไปไหนละ ได้จะหมดแล้วครับ ต้องจุกให้ไวครับ จุกอย่างเดียวครับพี่ โอ้โหโกโจยิงมารัวๆเลยเว้ย แอบป่าก่อนนะ เฮ้ยโกโจเช็ค map ว่ะ ป่าทุกที่นะเขายิงมาหมดเลยว่ะ แอบแอบอยู่แถวนี้แล้วกันฮะ โอ้ยังยิงมาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนติโอ้โหเกือบตาย อ้าวมีคน flicker เข้ามา อะไรครับนะโอ้โหเอาชีวิตมาแจก เห็นว่าเราใกล้จะตายอะดีเลย flicker เข้ามาโอ้โหเขินเลยครับฟังโก้เขินเลย
Bear all of it.
พิมพ์เย้ยฟังโก้ฮะโอ้โห โอ้โหอาจารย์โกโจเขาเอาจริงวะยิงสวนไปดิ อืม โดนซะที่ไหนล่ะ โอเคครับเลนบนตอนนี้มีเพื่อนไปตีป้อมให้แล้วเราก็มาเลนกลางกันดีกว่า เราเคลียร์เลนกลางแล้วก็ตีป้อมไปครับ ที่ปวม ที่ปวมก้างปวม เอ้เอาดัดว่ะ สวัสดีครับผมเราเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกขอทักทายหน่อยนะฮะ เรียบร้อย เป้าหมายของเอาดัดก็คือการตี creep นะครับเพราะงั้นเราเขาจะไม่มาตีเราแน่นอนนะ เขาจะต้องเอา creep ให้หมดในโลกนี้ก่อน มาตีเต่าสิเพื่อน ฟาร์มเงินฟาร์มทอง ช่วยกันทำมาหากินฮะ เรียบร้อย ตัวนี้ item เราถือว่าสูงกว่าคนอื่นแล้วนะครับก็ถือว่า fight ได้แล้ว อะดะดึงดึงอุ๊ย
Will turn its horns on a wicked
โอ้ข้างล่างโดนจับอยู่ เอ้า แค่จับเฉยๆแต่ไม่เข้าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าเลยฮะ เอาอันตียิงไม่โดนใครเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่เรียบร้อย โอลาฟนัวนัวครับเกนเจอร์ยังมาอีก แป๊บนึงเกนเจอร์เคลียร์ป้อมก่อนเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเจอกัน โอ้คารี่มันตีป้อมข้างบนว่ะ มันมุ่งมั่นจังวะ ขอเอา buff แถวนี้แล้วกันฮะ โอเคเรียบร้อย buff แตก คารี่ปล่อยให้ชิวาน่าจัดการไปครับเราฟาร์มนัวๆไป อืมคารี่ตายไปแล้ว มาครับขอ buff แดงก่อนนะเพื่อน เฮ้ยเกนเจอร์ตายแล้วว่ะ โอ้ยไม่โดนเกนเจอร์เว้ย สวัสดีเอารัดจะไปไหนครับเพื่อน เรียบร้อย ฟาร์มครับฟาร์มฟาร์มเรื่อยๆเอาหมดอะแถวนี้ใน map เนี่ยเห็นจุดอะไรขึ้นมาเอาหมด creep ทุกตัวผมเอาหมด เอาให้หมด ฝั่งนู้นก็เอามาหมดแล้วฝั่งนี้ก็เอามาหมดแล้วฮะเหลือไว้แค่ buff เอาให้ลันเซลอตไป อ่า item ชิ้นสุดท้ายมาแล้ว คารี่ก็ตายนะครับ เอารัดมาเหรอ กล้าเข้าอ่ะไม่มี ไม่มา มีไม่มาหรือมาไม่มีครับ เอารัดไปไหนแล้ว ตีป้อมดีครับ มาแฟรงโกเฮ้ยเกนเจอร์เกนเจอร์เกนเจอร์ เรียบร้อย ตายไปแล้ว อาจารย์โกโจเล่นไม่ออกแล้วดีเออเถอะเอ้ย เอาอาจารย์โกโจชิบหายแล้ว แทงกูเข้าไปทำอะไรน่ะ เรียบร้อยตาย นี่มีคลิปมีคลิป อย่าพลาดครับ เก็บคลิปให้ได้ทุกตัวฮะ เก็บคลิปทุกตัวเลยครับ เดี๋ยวถ้าเขาจะ รอดูว่าเขาไฟกันตรงไหน เดี๋ยวเราเปิดอันติตามครับ แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวไม่ดีแน่ ต้องถอยไปเลนกลางก่อน เดี๋ยวโดนลุมตีนครับ เคลียร์คลิป เคลียร์คลิป คลิปทุกตัวที่ชี้ผมเอาหมด ตีหลอดไปดิ เรียบร้อย มี buff ครับตรงนี้ เอาหายไปแล้ว โอ้ มีเกนเจอร์อยู่ตรงนั้นครับ แต่ไม่ต้องรีบเข้าฮะ รอหลอดมาก่อน รอหลอดมาก่อน โอเค ได้เคลียร์ ได้ฟาร์ม buff แดงเกิดแล้วฮะ ไปดู buff แดงก่อนดิ โอ้ เกนเจอร์มาเอาไปแล้วอ่ะ เช็คมันครับ เดี๋ยวไปเคลียร์เลนล่างนะฮะ ไปเคลียร์เลนล่างก่อน ปล่อยให้เขาหลอดดันไปเลนกลาง ตีป้อมเลนล่างครับ จะได้มีพื้นที่เล่น อาจารย์โกโจนี่เขายิงมารัวๆเลยเว้ย โอเค มาดันกลางเลยครับ อาจารย์โกโจโหดใช่ไหมล่ะ อุ้ยชิบหายแล้ว เกือบโดนฟังโก้จับแล้วเมื่อกี้ โอ้โห อาจารย์โกโจยิงได้รัวๆเลยเว้ยอันติ เลือดจะหมดละ เดี๋ยวไปเก็บ creep ก่อน ไม่อยาก warp กลับป้อมนะ เก็บเอา creep แถวนี้แหละ โอ้ยเลือดขึ้นนิดเดียวเอง ยังไงดีวะ ไม่อยากกลับเว้ย อยากขอเคลียร์ creep แถวนี้เอาได้ไหม โอเคครับผมได้เลือดมาได้เลือดมาแล้ว เอารัดเอารัดมาดิอุ้ย โอ้โห กูเพิ่งไปฟาร์มเลือดมา เอาอีกแล้วโกโจ เลือดจะหมดอีกแล้ว เอารัดจับอีกอ้าวแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว จุก อู้ เกือบโดนติโกโจอีกแล้ว เออเอารัดไว้เอีย วายวายคิดจะฆ่าผมอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก อุ้ย โอ้ อาจารย์โกโจยิงมารัวๆเลยเว้ย เขาแม่นจังวะเขารู้หมดเลยนะว่าผมอยู่ตรงไหนตรงไหน แต่ผมหลบได้เฉยๆไหมผมมันเทพเกินอ่ะดิใครมันจะยิงโดนวะเนี่ย
The desert lies forgotten,
เฮ้ยกิเจอร์
deep beneath the shifting sands.
โอเคมาตัดสินกันครับมาดีมาดีอุ้ยโดน slow ซะแล้ว มาขอเคลียร์ creep ตีให้หมดตีให้หมด เรียบร้อยครับตีป้อมไป เอ้ยดูอาจารย์โกโจนอนตายห่าอยู่ตรงนั้นดิ เรียบร้อย
Victory!
Victory เอ็ม วี พี ซะด้วยครับผมสวยโอ้ได้คูณดาวอีก double ดาวครับ โอเคถึงตำนานสามแล้วอีกไม่นานก็จะถึงเทพแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่ add มาก็รีบ add มาแล้วกันเดี๋ยวจะแบกขึ้นไปด้วยนะครับผม อยู่ตำนานนี่ก็เล่นด้วยกันได้อยู่นะครับแต่พอถึงเทพแล้วเนี่ยก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน อันนี้คือ solo rank นะครับเล่นคนเดียวมาแบบ solo solo เดียวๆเลย อาจารย์โกโจได้ เอ็ม วี พี จริงๆด้วยว่ะ โอเคครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ